และพลาดไม่ได้เลยนะครับกับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ หรือถ้าอยากได้เด็ดกว่านั้นลงอีกกว่านั้นนะครับ ติดต่อบุ๋มกันมาเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับบุ๋มฟอร์ด Rama ห้านะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีๆหนึ่งวันนะครับ มีนัดหมายส่งมอบรถนะครับ จะบอกเลยว่าตัวนี้เป็น อ่าเอเวอเรสต์สปอร์ตนะครับ รุ่นที่ขายดีที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับคันนี้ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยกระจังหน้า F O R D นะครับ มาพร้อมชุดแต่งทรงวิกเตอร์นะครับ อันนี้ชุดยอดฮิตในตำนานเลยนะครับ พอมาด้านข้างนะครับ เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ลูกลูกค้าเลือกลายเลือกซีรีส์ยางได้นะครับ มาพร้อมชุด คิ้วล้อนะครับ ที่รับกับตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตที่เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับ เป็นแพ็กเกจดีนะครับ จะเพิ่มตัวกล้องรอบคันมาให้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มตัวเบ้ามือมาให้นะครับ เป็นกันรอยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็ใส่ตัวกันชนให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันชนของวิกเตอร์เหมือนกัน เป็นท่อเหลี่ยมคู่นะครับ ตัวนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ แรงแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรุ่นเอเวอเรสต์นะครับ ส่งมอบรถภายในเดือนนะครับ ฟรีนะครับ ทองคำหนึ่งบาทนะครับ และยังไม่พอนะครับสำหรับลูกค้าที่มีรถเก่าเป็นครอบครองชื่อตัวเองนะครับ รับ gift voucher พิเศษไปได้อีกเหมือนกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อบุ๋มได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ และถ้าลูกค้าอยาก test drive นะครับ หรือ Walk in นะครับ ติดต่อบุ๋มได้เหมือนกันนะครับ ที่โชว์รูมฟอร์ด Rama ห้านะครับ และสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ต้อนรับตรุษจีนและเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ ควบคู่กันไปเลยนะครับขาดไม่ได้เลยออกรถพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ออกรถแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ชุดวิกเตอร์ด้วยได้กระจังหน้าแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กนะครับ แล้วก็ชุดครอบรอบคันแล้วครับ และที่สำคัญนะครับ ฟรีทองคำหนึ่งบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่รับรถภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ แคมเปญพิเศษนะครับ มาส่งคุณถึงที่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักกันมาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ